สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูพินิเหมือนเดิมนะครับ อ่ะวันนี้นะครับมาดูโจทย์เกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคลัดในการทำโจทย์นะครับ กรณีที่เป็นการแก้อสมการนะครับอสมการ ที่เป็นพหุนามนะครับ แล้วมีเศษส่วนด้วย เริ่มจาก เทคนิคที่หนึ่ง กรณีถ้าเราไปเจอข้อสอบอย่างนี้นะครับน้องๆ ถ้าเราเจอข้อสอบมีเศษส่วนแน่นอน หลักคณิตศาสตร์เรารู้กันมาตั้งแต่เด็กคืออะไรครับ ห้ามหลักการแรกนะ ห้ามส่วนเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับอ่าห้ามส่วนเป็นศูนย์ แน่นอนเลยเงื่อนไขแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือ x ลบสามต้องไม่เท่ากับศูนย์หรือเราจะได้ว่า x ต้องไม่เท่ากับ เอาไม่เท่ากับอะไรนะ ไม่เท่ากับสามใช่ไหมครับอ่าเงื่อนไขแรก x ไม่เท่ากับสามหลังจากนั้น เงื่อนไขที่สองสำหรับจำนวนจริง เวลามันมีเศษส่วนแบบนี้ใช่ไหมอสมการเขามีกฎแบบ อ่าชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามย้ายพหุนามหรือตัวแปรอะไรข้ามอสมการเด็ดขาด หรือย้ายเครื่องหมายลบข้ามอสมการ ดังนั้นเราก็ไม่ย้าย หลักการก็คือจำไว้ง่ายๆนะ ให้เรา เอาตัวมันเองเนี่ยที่เป็นค่ากำลังคู่คูณเข้าทั้งสองข้าง สมมุติว่าเราต้องการให้ส่วนไม่มีส่วนใช่ไหมวันนี้มันมี x ลบสามอ่ะเดี๋ยวขอเขียนใหม่เลยแล้วกัน มันก็จะได้เป็น x บวกสองคูณกับ x ลบหนึ่งส่วนด้วยอะไรนะครับ x ลบสาม เราไม่อยากให้มี x ลบสามถ้าหลักการที่ถูกต้องก็คือเอาแบบละเอียดเนาะ คูณ x ลบสามยกกำลังสองเข้าทั้งสองข้างเนี่ยเห็นไหม ถ้าแบบนี้คือเสียเวลา เสียเวลามากครับเห็นไหม สุดท้ายเราค่อยบอกว่าอาตัดเหลือ x ลบสามอันนี้ก็เป็นศูนย์อย่างเงี้ย แต่ จำไว้เลยว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้ เราพิจารณาค่าส่วนนี้แล้ว ส่วนนี้เขาเรียกว่าค่าวิกฤตนะครับ ห้ามให้มันเป็นศูนย์เราจะได้ว่า x ไม่เท่ากับสามไปแล้ว จำไว้เลยว่าถ้าอีกฝั่งเป็นศูนย์ เอาไอ้ข้างล่างนี้ขึ้นได้เลย เห็นไหม เอาข้างล่างนี้ขึ้นไปได้เลย ฉะนั้นแล้วเขาที่ตอบเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไร เป็น เป็น x บวกสองคูณกับอะไรครับ x ลบหนึ่งและเอาไอเนี้ยขึ้นมาได้เลยเป็น x ลบสาม น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับน่าได้คำตอบแล้ว แล้วก็ตอบไปเลยทีเนี้ย x น้อยกว่าหรือเท่ากับอ่ามีอะไรบ้างนะลบสอง หนึ่งแล้วก็สามเป็นคำตอบของอสมการ หลังจากนั้นวิธีการทำโจทย์จำนวนจริงเรื่องอสมการเนี้ยเราจะต้องเขียนกราฟ ไม่งั้นเราจะตอบอ่าช่วงเราเราต้องกำหนดช่วงแล้วก็หาเซตของคำตอบได้ยาก ถ้าเราไม่เขียนกราฟนะครับอ่ะเวลาเขียนกราฟก็เขียนกราฟพอสังเขปครับอ่าเอาง่ายๆพอไม่ต้องเอายากยังไงมันมีสามคำตอบเขียนไว้สาม สามสเกลพออย่าไปเขียนเยอะนะไม่ต้องละเอียด ค่าน้อยสุดไว้ฝั่งซ้ายมีอะไรบ้างครับลบสองเรียงมาเลยครับหนึ่ง สามหลังจากนั้นครับเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องรู้ครับเขาเรียกว่าการกำหนดช่วงเพราะอสมการเขากลัวที่สุดคือกลัวว่ามันจะเป็นบวกเป็นลบมันจะทำให้เครื่องหมายอสมการกลับข้างนะครับเขาก็เลยต้องกำหนดช่วงให้ชัดเจนการกำหนดช่วงก็คือกำหนดมาจากฝั่งขวาครับฝั่งนี้คือขวาครับช่องแรกช่องแรกให้เป็นบวกช่องที่สองให้เป็นลบช่องที่สามให้เป็นบวกช่องต่อไปให้เป็นลบสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าเมื่อเราสลับกำหนดช่วงเรียบร้อยแล้วปั๊บง่ายๆจำให้ดีถ้าเจอโจทย์น้อยกว่าศูนย์นะครับน้อยกว่าศูนย์ต้องตอบช่วงลบครับน้อยกว่าศูนย์ก็คือค่าลบนั่นเองครับตอบช่วงลบน้อยกว่าศูนย์ตอบช่วงลบสำคัญนะครับไอ้ตรงนี้ครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวใส่อันนี้ไว้ให้ปั๊บฟึบเนี่ยน้อยกว่าศูนย์จะต้องตอบช่วงลบช่วงลบคือช่วงไหนไอ้ช่วงที่เรากำหนดไว้ครับนี่ไงช่วงที่เป็นลบครับเห็นไหมครับเนี่ยช่วงที่เป็นลบเราจะต้องตอบช่วงนี้อ่าช่องที่เราขีดไว้นี่แหละนะครับดังนั้นเวลาเราตอบเราก็ตอบครับตอบเลยช่วงลบมีอะไรบ้างอ่าช่วงที่เป็นลบขีดมาเลยครับอ๋อนิดนึงเครื่องหมายอสมการน้อยกว่าเท่ากับนะครับเวลาเขียนจุดเนี่ยต้องเป็นจุดทึบอ่าจุดทึบไว้นะครับต้องเป็นจุดทึบตรงคำตอบเสร็จแล้วตอบช่วงลบเราก็ลากมาช่วงลบครับอ่าอันนี้ช่วงลบอยู่ฝั่งซ้ายสุดใช่ไหมเราก็ขีดไปลูกศรไปช่วงลบแบบนี้นะครับอ่าอาจจะไม่ตรงนะครับเนี่ยเรียบร้อยแต่อย่าลืมอีกหนึ่งเงื่อนไขที่พวกเราชอบทำผิดมันก็คือค่าวิกฤตครับค่าที่ห้ามเป็นน่ะเขาบอกว่าคำตอบแก้อะไรก็ได้แต่แก้เสร็จแล้วห้ามนะห้ามให้ x เท่ากับสามนะเรามาดูครับจุดทึบแบบนี้แปลว่ามันตอบสามได้ดังนั้นเราจะไม่ตอบครับเดิมทีมันเป็นทึบใช่ไหม เมื่อเขาบอกว่าไม่ให้ตอบ มันตอบไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนจากทึบกลายเป็นโปร่งครับ อ่า กลายเป็นจุดโปร่ง แบบนี้ก็ตอบสามไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ อ่า ดังนั้นเวลาตอบตอบในรูปของเซตของคำตอบเป็นช่วงนะครับ จุดโปร่งก็คือวงเล็บโค้งสามมาจนถึงช่วง หนึ่ง หนึ่งเป็นจุดทึบ จุดทึบเวลาตอบเป็นเซตก็คือวงเล็บเหลี่ยม ทีเนี้ยมันขาดขาดมันไม่ต่อเนื่องกันใช่ไหม ภาษาไทยเนี่ยมันใช้คำว่าและ แต่ภาษาคณิตศาสตร์และในคณิตศาสตร์คือ union union กับอะไรครับ ช่วงถัดไปเลยก็คือนี่เลยครับ เห็นไหม ปีกาอะไรเอ่ย เหลี่ยมนะ เพราะว่าเป็นจุดทึบนะครับ ก็ลบสองไปจนถึง จำไว้ปลายลูกศร หมายถึง infinity ถ้ามันไปทางซ้ายก็คือลบ infinity และเน้นย้ำนะ infinity มันคือช่วงเปิดครับ วงเล็บตรง infinity จะต้องเป็นวงเล็บโค้งเท่านั้น อย่าใส่วงเล็บเหลี่ยมมาเด็ดขาดนะครับ นี่ก็คือคำตอบเรียบร้อยไหมครับ ไม่ยากเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นการแก้อสมการ อ่ะถ้าโจทย์มันไม่ได้แยกตัวประกอบให้เรามาแบบนี้ หน้าที่เราก็คือเราจะต้องแยกตัวประกอบเอง แค่นี้เองนะครับสำหรับจำนวนจริง เรียบร้อย ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยไหนอะ ตอบข้อสาม เรียบร้อย เห็นไหมครับ อ่าม สี่ เทอมหนึ่งนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับม สี่ แล้วไม่ใช่แค่ม สี่ ถ้าเทียบในคณิตศาสตร์มปลาย เรื่องนี้ก็ถือว่ายากลำดับต้นๆนะครับอ่าข้อถัดไปนะครับ ก็เอาไปฝึกทำกันได้นะครับอ่าในหัวข้อถัดไปถ้ามีโจทย์แนวนี้นะครับ ก็เอา หลักการที่คุณครูพินิจสอนนะครับ เอาไปใช้ได้ ก็สำหรับวันนี้ฝากเทคนิคดีๆในการทำโจทย์อสมการนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพหุนามแล้วก็ตอบ ในในรูปแบบของช่วงของเซตนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ